ที่วัดกัลยาณมิตรกันบ้างนะคะหลังจากที่มีการรื้อทำลายโบราณสถานนะคะก็มีชาวบ้านที่ชุมชนไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสนะคะเพราะว่าที่รื้อเนี่ยนะคะเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้วก็มีคุณค่านะคะก็มีข้อหานะคะไปแจ้งข้อหาว่าทางพระท่านเนี่ยทำลายโบราณสถานของชาติแล้วก็ตั้งคำถามด้วยนะคะว่าพระเนี่ยมีสิทธิ์มีอำนาจแค่ไหนในการทำแบบนี้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชาวชุมชนกัลยาณมิตรร่วม 60 คน ไปรวมตัวกันแจ้งความดำเนินคดีพระธรรมเจดีย์ประกอบธรรมเศรษโถ เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตร ข้อหาทำลายโบราณสถานของชาติ ชนวนความขัดแย้งล่าสุดเกิดจากความไม่พอใจที่เจ้าอาวาสให้ผู้รับเหมารื้อเจดีย์บรรจุอัฐิของราชสกุลประวิตรซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับทายาทและชาวบ้าน แม้เจ้าอาวาสจะออกมาแสดงความเสียใจขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านชุมชนกัลยาณมิตรรู้สึกดีขึ้น
ถ้าชาวชุมชนเราไม่ออกมา เรียกร้องเนี่ย ผมถามว่าปล่อยให้ชาวชุมชนเงียบไปเนี่ย การทำลายโบราณสถานโบราณวัตถุเนี่ยก็จะทำจนหมดประเทศชาติ ก็จะไม่มีสมบัติเหลือให้ประเทศชาติได้ดูแล้วในอนาคตใช่ไหมครับ แล้วที่เราออกมาเรียกร้องแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีเนี่ยเพราะว่า ได้มีการทำลายโบราณสถานไปหลาย ๆ อย่าง ซึ่ง ผู้ก็ต้องท่านว่าคือภาครัฐยังไม่ค่อยมาดูแลอย่างแน่นอน ทั้งที่เราทำการร้องเรียนไปตลอด นะครับ เราถึงไม่สามารถที่จะชะลอกันได้แล้ว ก็จำเป็นจะต้องมาเรียกร้อง เพื่อให้สมบัติของชาติ ได้มีให้ลูกหลานเหลนโหลนได้ดู
ลึกลงไปเบื้องหลังปัญหาความไม่พอใจของชาวบ้านต่อการรื้อทำลายโบราณสถานของเจ้าอาวาสมีสาเหตุมาจากเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ยกเลิกพื้นที่การให้อาศัย ซึ่งได้แจ้งกับชาวบ้านตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 นายพิชาญกัลยาณมิตร ไวยาวัจกรของวัดกัลยาณมิตร ได้ให้ข้อมูลว่า แต่เดิมบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้ ไม่มีผู้อยู่อาศัย เพราะชาวบ้านแต่ก่อนอาศัยอยู่บนแพริมน้ำเมื่อสร้างวัดชุมชนได้ขยายมาอยู่อาศัยมากขึ้น เป็นชุมชนพึ่งพาวัดและวัดพึ่งพาชุมชน
พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของตระกูล ขุนนางพระเจ้านายเขาถวายให้เป็นวัด และในการถวายให้เป็นวัดนั้นนะเขาการบรรดา นะฮะผู้คนต่างๆเหล่านี้ด้วยนะแล้วก็ทรัพย์สินสมบัติต่างๆเนี่ยเพื่อให้เป็นวัดของชุมชน และวัดเนี่ยจึงเป็นศูนย์กลางทางศาสนาพิธีกรรมทางสังคมและทางจิตใจทั้งเป็นที่พึ่งของชุมชนเนี่ยเพราะมันมีคนอาศัยอยู่แถวนั้นด้วย
การที่วัดใช้สิทธิในการเป็นเจ้าของพื้นที่ทำลายโบราณสถานและอาคารเก่าแก่ภายในวัดนำไปสู่คำถามว่าวัดมีอำนาจหรือความชอบธรรมเพียงใดในการจัดการกับโบราณสถานภายในวัด
ที่จริงพระแต่เดิมเนี่ยไม่มีสิทธินะเพราะพระมันจะมายุ่งกับทางโลกไม่ได้ นะฮะคือชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีการดูแลเป็นมัคคทายกไปดูแลมันต้องอยู่ภายในสิทธิของชุมชนเขาแต่พอตอนหลังนี่พระรู้สึกจะมีสิทธิ์มากโดยเฉพาะเจ้าอาวาส นะฮะมันก็ถึงเรื่องเกิดเรื่องขึ้นมานะแล้วสิทธิอันนี้ไม่ระบุในเรื่องกฎหมาย ขึ้นศาลลงเรือก็แพ้พระทั้งนั้นน่ะ
วัดกัลยาณมิตรสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2368 ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เจ้าพระยานิกรบดินทร์หรือโตกัลยาณมิตรได้อุทิศที่ดินเพื่อสร้างวัดถวายรัชกาลที่ 3 ต่อมาทายาทสายสกุลกัลยาณมิตรและราชสกุลประวิตรถือเป็นธรรมเนียมในการบำรุงดูแลวัดแห่งนี้เสมอมา วัดกัลยาณมิตรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานทั้งวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2492 นักวิชาการหลายคนลงความเห็นว่าการก่อสร้างภายในวัดโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการละเมิดกฎหมายพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปีพุทธศักราช 2535 กวินทรานาวิกนันท์ทีวีไทยรายงาน
นอกจากประเด็นการสร้างแล้วยังเรื่องของการรื้อด้วยก็คือการรื้อเจดีย์เจ้าจอมมันดาแช่นนะคะซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่อันหนึ่งของบ้านเราแล้วก็มีการรื้อไปโดยที่ชาวบ้านก็ออกมาประท้วงและไม่พอใจที่พระนะคะแล้วเจ้าอาวาสเนี่ยไปใช้สิทธิ์ในการรื้อแบบนั้น
ครับเอาละครับพัก
ค่ะ